ช็อตขึ้นแดงในรอบปี
โอ้โหเหี้ยโคตรเจ็บเลยปืนเหี้ย
ดาบนะ
ตรงนี้เล่นตะไนว่ะเธอ ที่มันยิงกัน เอาไว้ก่อนช่วยพี่เขาก่อน เราต้องคิดว่ะ เอาไว้ก่อน เครียดแล้วมึงจะวิ่งเข้าวิ่งออกหาพ่อมึงเหรอ
ตายอย่างเงี้ย เรียบร้อย
โอ้ยยิงไป8ตัว
ในที่สุดก็แดงเสียที